พึงพากันตั้งใจให้ดี สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ อย่าส่งใจไปทางอื่น การส่งใจไปข้างนอกมันมีภัยอันตราย การสำรวมใจอยู่ภายใน มันปลอดภัยดี พระพุทธเจ้า นำอดีตนิทาน นกกระต้อยตีวิต มาแสดงให้ภิกษุ สามเณรอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายฟัง ในครั้งก่อนนู้น มีนกกระต้อยตีวิตตัวหนึ่ง หากิน ไปตามท้องทุ่งนา โดยที่บิดาสั่งไว้ก่อนตาย มารดาสั่งไว้ ว่าลูกเอ๋ย ลูกจะไปหากิน ห่างไกลจากก้อนขี้ไถนะ มันมีภัยอันตราย เนี่ยพ่อแม่ก็ตายไป บัดนี้นกกระต่อยชีวิตตัวนั้นมันมันลืมคำสั่งของบิดามารดาเสีย ได้ไปหากินนอก ก้อนขี้ไถ มีเหยี่ยวตัวหนึ่ง บินโฉบลงมา จับเอาไป อยู่ในกรงเล็บของเหยี่ยวตัวนั้น นกกระต่อยตีวิตก็ บ่น พิไรลำพันต่างๆนานาว่า ไอ้เรานะมัวเมาประมาท ไม่ทำตามคำสั่งของบิดา ชีวิตของเรานี่ก็จะม้วยมอนครั้งนี้แล้ว เหยี่ยวได้ฟังอย่างนั้นก็ ถามว่าทำไมยังบ่นอย่างนี้ ที่บ่นอย่างนี้ก็เพราะนึกถึงคำสั่งของพ่อแม่ ว่าให้หากินอยู่ในระหว่างก้อนขี้ไถ อย่าหากินนอกจากนั้น ตัวเองก็ไม่ฟัง ขืนประมาทถึงได้เป็นอย่างนี้ เหยี่ยวจึงว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นนะ เราจะปล่อยเธอไป ให้เธอไปหากินตามก้อนขี้ไถนะ แล้วเราจะลงไปจับเธอให้ได้ ลองดูซิว่าเธอจะเก่งขนาดไหน แล้วเหยี่ยวก็ เอานกกระต่อยตีวิตตัวนั้นไปปล่อยลงที่ก้อนขี้ไถ กลางทุ่งนา แล้วก็บินวนขึ้นฟ้าไป นกกระต่อยตีวิตตัวนั้นก็ไปเห็น ก้อนขี้ไถก้อนหนึ่งมันมี มันมีเงื้อมอยู่ ทางใต้ มันจึงไปยืน ท้าเหยี่ยวอยู่บนก้อนขี้ไถนั้น พอเหยี่ยวได้โอกาสก็ บินโฉบลงมา นกกระต่อยตีวิตมันก็วิ่งเข้าไป อาศัยอยู่ในเงื้อมก้อนขี้ไถนั้น เหยี่ยวโฉบลงมาอย่างแรง ก็เอาอกไปกระแทกกับก้อนขี้ไถ เลยถึงแก่ความตาย นกกระต่อยตีวิตก็เลยพ้นจากความตายไปได้ นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า คนเรานั่นนะ ถ้าหากว่าไปล่วงละเมิดในคำสอนของบิดามารดา ครูบาอาจารย์ หรือว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ชีวิตของผู้นั้นย่อมมีแต่ความ ทุกข์ยากลำบาก จะไม่สามารถเจริญงอกงามไปได้ เหมือนกับนกกระต่อยตีวิตตัวนั้นนะมันล่วง คำบิดามารดา แต่อาศัยมันมีสติปัญญา มันก็เลยเอาตัวรอดจากปากเหยี่ยวปากกาไปได้ อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ย คนเรา เกิดมาในโลกนี้มันก็ มีความประมาท และเป็นส่วนหลายนะ ที่เป็นผู้ตั้งอกตั้งใจ รักษาความดีของตนไว้ตลอดไปไม่ทำความชั่วเลยนะเห็นจะยาก เห็นจะไม่มี แต่บางคน เมื่อรู้ว่าตนประมาทแล้ว ก็กลับจิต อธิษฐานจิตใจไม่ประมาทต่อไป สำรวมระวังตนต่อไป เช่นนี้มันก็สามารถพ้นจากมาร คือกิเลสบาปธรรมต่างๆได้ เหมือนกับนกกระต่อยตีวิตที่มันพ้นจากปากเหยี่ยวไปได้อย่างนั้นเนี่ย นี่พุทธบริษัท ทั้งหลายควรพากันพิจารณาให้ดี อันที่ว่าเงื้อมก้อนขี้ไถนั้น ได้แก่สมาธิ นั่นเอง เมื่อจิต น้อมเข้าไปสู่ความสงบ ยับยั้งอยู่ในความสงบนั้นแล้ว กิเลสมันก็ครอบงำไม่ได้ ตามเข้าไปไม่ถึง เว้นเสียแต่ ความสงบอันนั้นไม่หนักแน่นพอไม่ แก่กล้าพอ ถูกกิเลสมันเขย่าเอาก็เลย ถอนออกไปเสียพุ่งไปตามกิเลส ถ้าผู้ใดรู้ตัวอย่างนั้น ก็ให้เข้าใจว่าสมาธิของตนมันอ่อน มันไม่แก่กล้าเหตุนั้นมันจึงได้ หวั่นไหวไปตามอำนาจของกิเลส เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็พยายามทำสมาธิ ให้มันหนักแน่นเข้าไปกว่านั้น เช่นเมื่อใจมัน สงบจากอารมณ์ต่างๆลงไปได้แล้ว ก็พยายามเพ่งใจนั่นนะ เพ่งรู้อันนั้นแหละอยู่อย่างนั้น เพราะอานุภาพแห่งความเพ่งเนี่ย มันทำให้ใจนั้นสงบลงได้ละเอียดเข้าไป ทำให้ใจหนักแน่นเข้าไป ความเพ่งอันนี้นะ ทำให้มีอารมณ์อันเดียวท่านเรียกว่าเอกคตารมณ์ คือมีความสงบนั่นแหละเป็นอารมณ์ ของดวงจิตนั้น ดังนั้นให้พึ่งพากัน ตั้งสติสำรวมใจของตนให้ดี อย่าให้ใจมันฟุ้งซ่านรำคาญไปทางอื่น โดยที่เรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก นี่แหละเป็นอารมณ์ไปก่อน เพราะทางเดินของความคิด มันก็อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนี้เอง เมื่อจับลมหายใจเข้าออกได้แล้ว ความคิดมันก็หยุดลง เพราะว่าสติเป็นเครื่องกั้น กระแสจิต ไม่ให้คิดซ่านไป โดยประการต่างๆ เหมือนอย่าง ธรรมดาน้ำมันชอบไหลลงไปสู่ที่ต่ำ อันนี้เป็นธรรมดาของน้ำ ซึ่งน้ำจะไหลขึ้นสู่ที่สูงไม่มี ผู้ใดปรารถนา อยากจะ ใช้น้ำนั้น ไปรด ต้นไม้ พืชผักต่างๆ อย่างนี้ก็ต้องทำทำนบขึ้น ที่คลองส่งน้ำบ่ ที่เหมืองมาอย่างนี้แหละ เมื่อทำทำนบให้แน่นหนาแข็งแรงดีแล้ว กระแสน้ำมันไหลมามาปะทะทำนบ ทำนบไม่พัง น้ำมันก็ เอ่อขึ้นไป ตามท้องนาท้องสวน นั่นน่ะไปหล่อเลี้ยง ต้นข้าวหรือต้น พืชผัก ต้นไม้ต่างๆให้งอกงามเจริญขึ้นไปได้ นี่ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย <coughs> เมื่อบุคคลมีสติ สัมปชัญญะนี่ พยายามกั้นกระแสของความคิดความนึกของจิตใจนี่นะ ให้มันได้ ในวันนี้เมื่อใจมันไม่ คิดฟุ้งไปทางอื่น เช่นนี้นะมันก็ ทำให้กระแสจิต มารวมกันอยู่ ในจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันก็มีกำลังบัดนี้ มีปัญญาความรู้ความฉลาดเกิดขึ้น ความรู้นั้นสามารถ รู้แจ้งในอัตภาพร่างกายนี้ได้ตามเป็นจริง เหมือนอย่างปัญญาในอุปมาเหมือนกระแสน้ำ เมื่อ สติไปสกัดกั้นความคิดความนึกต่างๆได้แล้ว จิตหยุดนิ่งลงไปแล้ววันนี้ก็ ต่อจากนั้นก็ ส่งกระแสของตน เพ่งไปตามอัตภาพร่างกายนี้ มันก็เห็นแจ้งในกายนี้ทุกกระเบียดนิ้วไปเลย ร่างกายนี่มันอาศัยอะไร ก็อาศัยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ทำไมมันถึงมีความรู้สึกนึกคิด ก็เพราะมันมีดวงจิตมาอาศัย เนี่ยดวงจิตนี้ เมื่อมาอาศัยรูปกายอันนี้ อยู่แล้วมันก็ทำให้ ความคิดความนึกต่างๆมันมีกำลังขึ้น สามารถคิด อ่านเรื่องราวต่างๆในโลกนี้ได้ แต่เมื่อไม่ได้ฝึกฝน ให้จิตนี่เฉลียวฉลาด ขึ้นมามันก็คิดไปตามอำนาจของกิเลสอารมณ์ ที่มันเคยคิดเคยปรุงแต่งมา อันประกอบไปด้วยกิเลสตัณหานั่นแหละ อุปมาเหมือนอย่างกระแสน้ำ ซึ่งไม่มีทำนบกั้น มันก็ไหลไปตามที่ต่ำนั่นแหละ ในที่สุดมันก็ไหลลงสู่ทะเลหลวง อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ย คนเรานี่เมื่อไม่ฝึกฝนจิตอันนี้นะ ไม่รู้จักหักห้ามจิตอันนี้ กระแสจิตมันก็ไหลไปตามอำนาจของกิเลสบาปธรรมนั่นแหละ กิเลสบาปธรรมนี่อุปมาเหมือนอย่างที่ต่ำ ที่ลุ่มที่ต่ำของแผ่นดิน นั่นแหละ มันไหลไปทำ ใช้กายวาจาทำความชั่วพูดชั่วไป แล้วไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุรา เมรัยเครื่องดองของเมา กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน ของเสพติดให้โทษต่างๆเหล่านี้ ในทางธรรมะท่านเรียกว่าเป็น ของต่ำ เมื่อผู้ใด ซ่องเสพเข้าไปจนติดงอมแงมแล้วชีวิตของผู้นั้นก็ตกต่ำไป ไม่สามารถที่จะ รุ่งเรืองเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ ความสุขกายสบายใจได้ เพราะของเสพติดเหล่านี้มัน ทำให้ ทู่ปัญญา ทำให้ปัญญานั่นไม่งอกงามเจริญได้ คน เสพของเสพติดถ้าเป็นเหล้าอย่างนี้ เมื่อดื่มแล้วมันก็ทำให้ แสดงอาการกิริยากายวาจาหยาบโลนไปต่างๆนานา ไม่สุภาพเรียบร้อยเลย ถ้าเป็น กัญชาอย่างนี้ก็ สูบเข้าไปแล้วทำให้จิตวิปริตไป ทำให้ ไม่มีสติสัมปชัญญะ ประคับประคองจิตนั้นได้ จิตก็ละเมอไปตาม กำลังของกิเลสของความเมาความหลงอันนั้นนะ แม้ยาฝิ่นก็เหมือนกัน ยาฝิ่นนี่บุคคลใดซ่องเสพเข้าไป จนติดงอมแงมแล้ว พอสูบแล้วได้ที่แล้วเมาแล้วก็นอนบัดนี้ ซึมไม่มีความคิดความอ่านอะไร เพราะฉะนั้นคนสูบฝิ่นจึงไม่สามารถจะร่ำรวยอะไรได้เลย ไม่สามารถจะหาเงินหาทองเข้าของอะไรได้ ว่ายังหาได้ก็ได้เล็กๆน้อยๆพอพอนั้นแหละ พอได้เงินมาซื้อฝิ่นสูบ แม้นับแต่สุรามา มันตัดทอนกำลังปัญญาของคนลง อย่างมากมาย ของเสพติดเหล่านี้นะ เพราะฉะนั้น คนเกิดมาในโลกนี้ คนที่จะมีปัญญา หาอุบายละกิเลสบาปธรรม ออกจากใจของตนเองได้นั่นมีน้อยเต็มที นั่นแหละ ส่วนมากแล้วก็ มีแต่ปล่อยจิตใจของตนให้ เป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา เสียเป็นส่วนมาก ส่วนผู้มีปัญญา นั่นก็หมายความว่า ตั้งแต่ชาติก่อนนู้นเขาก็ไม่ดื่มเหล้าเมาสุรา กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน เขาเว้นของเสพติดเหล่านี้ คนที่ไม่มีปัญญาในชาตินี้ เขาเพราะแต่ก่อนนู้น เป็นผู้ส่องเสพของมึนเมา ด้วยแล้วก็ทั้งไม่สนใจในการสดับตรับฟัง คำสอนของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐในโลก แม้ว่าเกิดมาพบ ศาสนาของพระองค์หรือว่า พบตัวองค์พระพุทธเจ้าก็ไม่มีศรัทธาเลื่อมใส คนส่องเสพของมึนเมาแล้ว ไม่รู้จักของดีพูดแล้วนะ ไม่รู้จักทำที่พึ่งให้แก่ตนเอง ดังนั้นเมื่อผู้ใด รู้ ว่าของเสพติดอันนี้มันให้โทษจริงๆด้วยปัญญาแล้วก็พึ่งพากันสำรวมระวัง รักษากายวาจาใจให้ดี อย่าให้มันหลงละเมอไปหาของเสพติด ให้โทษต่างๆดังกล่าวมานั้น แล้วชีวิตของผู้นั้นก็จะเจริญรุ่งเรือง ด้วยสติด้วยปัญญา แล้วก็ จะเจริญด้วยสุขภาพอนามัยทางร่างกาย ร่างกายก็จะไม่มีโรคภัยเบียดเบียนเอา เพราะของเสพติดให้โทษต่างๆหมดนี้มัน มันเป็นสมุฏฐานของเชื้อโรค หลายอย่าง ให้พึ่งพากันพิจารณาให้เห็น เมื่อพิจารณาเห็นโทษของมันด้วยปัญญาแล้วมันก็เว้นได้เลย ไม่หิวไม่โหยอะไรหรอก คนที่เคย ติดมาแล้วก็เมื่อใจมันออกแล้วมันออกได้จริงๆทุกอย่างนะ มันสำคัญที่ใจมันไม่ยอมออกนี่แหละ มันยังสำคัญว่าเป็นของดีวิเศษ ให้ความสุขสนุกสนานแก่ตนได้ แท้ที่จริงแล้ว มันก็เหมือนยาพิษเคลือบน้ำตาลนั่นแหละของหมู่นี้นะ เวลาเราบริโภคเข้าไปที่แรกก็รู้สึก รู้สึกว่ามันร่าเริงบันเทิงจริงแหละ แต่ครั้นเมื่อเอาเข้าไปมากๆเข้าไปแล้ว มันก็มีตั้งแต่ความ เชื่อมซึมไปอย่างนั้นจิตใจ ไม่เบิกบานผ่องใส มีแต่อัดอั้นตันปัญญา นี่แหละ ให้พึ่งพากันเห็นพิษเห็นภัย ในของเสพติดเหล่านี้นะ ถ้าผู้ใดไม่เห็นโทษของมันไม่ละมันแล้วก็ ชีวิตของผู้นั้นก็ตกต่ำไปเลย มีแต่ต่ำไปเรื่อยๆนะ คนซ่องเสพของเสพติดในโทษแล้วไม่ไม่เห็นโทษของมัน ไม่ยอมละ ดังนั้นผู้ใด รักชีวิตของตนจริง มันต้องระมัดระวัง อย่าไปซ่องเสพของเสพติดให้โทษ ถ้าได้ลุ่มหลง ซ่องเสพมันติดมาแล้วก็พยายามหา พยายามออก จากมันเสีย ให้ได้ใจออกเสียอย่างเดียวแล้วมันออกได้เลย ถ้าใจไม่ยอมออกแล้วนะ แม้จะกินยาอะไรมันก็ออกไม่ได้ พอออกได้แล้วมันก็กลับไปดื่มไปกินอีก อย่างนี้แหละจิตใจที่มันไม่รู้แจ้งนะ ในเหตุแห่งความทุกข์นั่นนั่น มันก็ถลำเข้าไปหาทุกข์เรื่อยไป ดังนั้นการทำใจให้สงบระงับเนี่ย จึงชื่อว่าเป็นการแผ้วถางทาง ออกจากทุกข์ ไปได้เป็นสายที่สอง สายที่หนึ่งได้แก่ศีล ผู้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ก็เท่ากับว่า แผ้วถาง บาปอกุศล อันเป็นเสมือนอย่างว่า หญ้าต่างๆที่เกิดอยู่ในสวนในนานั่นแหละ เมื่อถากถางมันออกไป มันก็ไม่ได้ไปแย่งกินอาหารของต้นพืชต่างๆต้นไม้ที่มีผลมันก็งอกงามเจริญขึ้นได้ อันนี้ฉันใด คนเราก็ต้องมาพยายาม ทำใจให้สงบลงไปนี่แหละ เรียกพยายาม กำจัดกิเลสบาปธรรม ให้เบาบางออกไป จากดวงจิตนี้เรื่อยๆ ไม่พยายามสะสมให้มันมากขึ้น พยายามละกิเลสที่มันมีอยู่แล้วนั่น ให้เบาบางออกไป จากดวงจิตนี้ให้ได้ ทุกคนนะควรพากันเห็นโทษ ของกิเลสตัณหาเหล่านี้ มันพาให้คนเป็นทุกข์ เดือดร้อนวุ่นวายอยู่ในวัฏสงสารนี่มันพรรณนานับไม่ถ้วนเลย ไอ้ดังที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละ ต่างคนต่างก็ มัวเมาเพลิดเพลินไปในกามคุณ เสียเป็นส่วนมากเลยอย่างนี้ แล้วไม่ได้ เอื้อเฟื้อต่อการบุญการกุศล ไม่ได้เอื้อเฟื้อต่อการเข้าวัดฟังธรรมจำศีล อะไรเลยอย่างนี้นะ มันก็ทำให้ชีวิตนี่หาที่พึ่งไม่ได้เลย ไอ้ของเสพติดให้โทษต่างๆหมดนั้น มันจะเป็นที่พึ่งอะไรได้ พอต้องเสพไปเวลามันออกฤทธิ์มันก็รู้สึกว่ารื่นเริงบันเทิงไป เวลามันหมดฤทธิ์ของมันแล้ว มันก็มีแต่อ่อนเพลียหิวโหยขึ้นมาอีกแล้ว จะต้องไปหาบริโภค การแสวงหาของเสพติดอันนี้ มันก็ไม่ใช่ว่าจะไปเอาหยิบเอาได้ด้วยมือเปล่า ต้องมีสตุ้งสตางค์ติดตัวไปแลกเปลี่ยนเอากากจากเขามา จึงจะได้บริโภค นี่แหละมันมีโทษมากมาย โดยเฉพาะมันตัดทอนกำลังปัญญา ตัดทอนกำลังสมาธิตัดทอนกำลังศีล ให้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงลงไป อันบุคคลผู้ที่ ติดของเสพติดเหล่านี้แล้วนะ มันย่อมไม่มีปัญญาปัญญาไม่เจริญงอกงามเลย ไม่มีกำลังศรัทธากำลังใจ ในอันที่จะรักษาศีลในการที่จะให้ทาน หรือในการที่จะเจริญสมถะวิปัสสนา ให้เกิดขึ้นในใจนี้ได้ ไม่มีคนผู้ติดของเสพติดและโทษต่างๆนั่นนะ ดังนั้นจึงชื่อว่าทำชีวิตให้เป็นหมัน เกิดมาทั้งทีมีอวัยวะร่างกาย ครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว ก็สมควรที่จะ ใช้กายวาจาใจอันสมบูรณ์อันนี้ สั่งสมบุญกุศลคุณงามความดี ให้เกิดให้มีขึ้นในตนของตนให้ได้อย่างนี้มันก็ทำไม่ได้ ไม่ได้ทำเลย มีร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์มาก็ สมบูรณ์เปล่าๆไม่ ไม่เกิดประโยชน์อะไร แก่จิตใจ มีแต่ไปทำ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามให้เกิดความทุกข์ ความร้อนใจอยู่อย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยให้พึ่งพากันพิจารณาให้ดี การฝึกฝนอบรมจิตนี่นะจึงชื่อว่า เป็นเรื่องที่ดีไปดีมากทีเดียว เพราะเมื่ออบรมจิตนี้ให้ดีแล้ว มันก็ดีไปหมดทุกอย่างเลยวันนี้ คนอยู่ในครอบครัวเดียวกันก็ดีกัน ไม่แตกสามัคคีกัน พระภิกษุสามเณรชีขาวอะไร อยู่ในวัดวาอารามเดียวกันก็ ปรองดองสามัคคีกันได้ ไม่ทะเลาะวิวาทแตกสามัคคีกัน เพราะว่าใจมันดีทุกคนใจดีแล้ว ถ้าหากว่าได้รับความกระทบกระทั่งจากเรื่องไม่ดีบาง ครั้งบางคราว จากผู้อื่น ก็ให้อภัยเพื่อนไปได้ ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นโดยความโกรธโดยความไม่พอใจต่างๆ เพราะว่า มองเห็นแล้วว่าอารมณ์เหล่านี้ มันเป็นเครื่องทำลายความสงบใจ เมื่อใจยึดถือเอาไว้แล้ว จะไปภาวนาถนอมใจไปหาความสงบไม่ได้เลย มันไปเจอแต่เรื่องไม่พอใจอันนั้นแหละ เพราะตนยึดถือเอาไว้นะ มันถึงมี ทีนี้ถ้าว่าใครไม่ยึดถือเอาไว้แล้ว มันก็ดับไปนะมันจะไปตั้งอยู่ในจิตนั้นไม่ได้เลย นี่แหละให้พากันเข้าใจ การที่เราฝึกใจไปใจมันจะดีได้ ก็เพราะกิเลสดังกล่าวมาหมดนี้แหละมันระงับดับลง ใจมันถึงก็เยือกเย็นสบายได้ ไม่ ประพฤติตนเป็นคนเกเร ต่างๆนานา นี่แหละ อานิสงส์แห่งการฝึกฝนใจให้สงบให้ตั้งมั่น นับว่าเป็นบทบาทเบื้องต้น ของการเจริญ ปัญญา มีปัญญาเท่านั้นแหละจึงเอาตัวรอดจากทุกข์ได้ ถ้าไม่มีปัญญาแล้วเอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้เลย แม้ความยากจนข้นแค้น ในทรัพย์สมบัติต่างๆในโลกนี้ มันก็เนื่องมาแต่ไม่มีปัญญาหาเอานั่นเองเนี่ย พวกเขามีปัญญาเขาก็หาทรัพย์ได้ แต่ว่าทรัพย์ภายนอกมันไม่ยั่งยืน มันอำนวยความสะดวกสบายให้ชั่วชีวิตหนึ่ง หรือชั่วคราวเท่านั้นเอง ครั้นแล้ว ร่างกายอันนี้เมื่อมันทรุดโทรมแตกดับไปแล้ว ความสุขเหล่านั้นมันก็หายไป สู้ทรัพย์ภายในไม่ได้ ทรัพย์ภายในคือ ศรัทธาปัญญาเนี่ย เมื่อบุคคลใดบำเพ็ญให้เกิดมีขึ้นในตนแล้ว มีแต่ทำใจให้เบิกบานผ่องใสอยู่งั้น เพราะว่าปัญญานี่มันรู้นี่ สิ่งใดมันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็มันไม่ สะสมแล้วไม่ยึดถือเอาไว้ มันก็ปล่อยวางนะ เช่นขันธ์ทั้งห้าอันนี้ เข้าไปขืนยึดถือไว้กับจิตนี่เป็นทุกข์เดือดร้อนแล้ว เพราะมันไม่เที่ยงนี่นั่น ไปยึดเอาของไม่เที่ยงมันก็หวั่นไหวอยู่เรื่อยเลย ถ้าปล่อยถ้าวางเสียแล้ว เมื่อขันธ์ห้านี่มันแปรปรวนไปจิตใจก็ไม่แปรไปตามนั่น ตั้งอยู่คงที่ ไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลกนี้ นี้แหละเป็นทางพ้นทุกข์ภัยในวัฏสงสาร ดังแสดงมา